วันนี้เรามาเสียบยอดชวนชมกันนะครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่จรัสสุดา channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาสาธิตวิธีการเสียบยอดชวนชมนะคะ วันนี้ก็จะเป็นฉบับย่อง่าย ๆนะคะสำหรับมือใหม่ใครๆก็ทำได้นะคะ ไม่ยากนะคะสำหรับต้นตอต้นนี้นะคะ จะเป็นต้นพันธุ์ฮอลแลนด์นะคะ ซึ่งก็เป็นต้นที่โขดยังไม่สวยเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเราต้องการตัวต้นตอที่มีความแข็งแรงนะคะ ซึ่งตัวนี้เราก็ได้ เสียบยอดไปแล้ว1ยอดนะคะ ซึ่งติดดีแล้วนี่ก็จะเป็นดอกกลีบซ้อนสวยๆแบบนี้เลยนะคะ วันนี้เราก็จะทำการเสียบยอดอีก3ยอด3สีคนละแบบเลยนะคะ เพื่อที่จะให้1ต้นนี้ ได้ ออกดอกหลากหลายนะคะ สวยงาม อันนี้นะคะให้ดูแผล จากคราวที่แล้วที่เราเสียบยอดไปนะคะ ตรงนี้นะคะ
ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ฮะ
แผลไม่ค่อยสวยแต่ว่าติดดีไม่เป็นไรนะคะ
ติดดี
ไม่มีผลต่อการเจริญเติบโตนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ยอด ดอกนี้นะคะ ไปเสียบ ยอดนะคะ เพราะว่าจะเป็นดอกสี เขาเรียกว่าสีอะไรสีครีม
สี
กลีบซ้อนแล้วก็จะเป็นแซมชมพูชมพูนะคะจะใช้ยอดไหนคะ เป็นยอดนี้
อันนี้เอายอดนี้ดีกว่าฮะอันนี้เอาไว้ให้มันออกดอกให้เสร็จก่อน
โอเค
เดี๋ยวเราค่อยจัดการ ตัดที่ตรงนี้นะฮะประมาณนี้
มีดต้องคมนะคะ แล้วก็ต้องทำความสะอาดด้วยนะคะ
แล้วก็ ใบต้องรีดออกนะครับไม่งั้นมันจะคายน้ำ นะ เอาใบออกนะฮะ เหลือให้ใบน้อยที่สุด ครับ ครับ เพราะว่าเราต้องการที่จะเก็บยอดไว้นะฮะ ใบอ่อนนะฮะตัด เหลือแค่นี้นะฮะ นะครับครั้งที่แล้วเราได้เสียบยอดนะฮะฝั่งนี้นะฮะวันนี้ เราจะมาเสียบยอดนี้นะครับ ก่อนอื่นนะปาด ตรงเลยนะฮะ เสร็จแล้วเราก็ บากนะครับบาก เป็นปากฉลาม เป็นสามเหลี่ยมนะฮะ มีดต้องคมนะครับ นะฮะพอดีหายอดไม่พอดีกันไม่มีฮะก็เลยมีแต่แบบนี้ฮะ ก็เลยเอานี่ก่อนก็ได้ฮะปาดนะฮะหนึ่งที นะครับ ปาดสองทีนะครับแต่งนิดนึง ปาดนะครับ เป็นสามเหลี่ยมรูปลิ่มนะครับ ตรงปลายนิดหนึ่งตัดออกนะครับ นะ วางลงเลยนะครับ
เอามือฝั่งนี้ออกสิคะ ไหนขอดูแผลนิดนึง
ชิด
ขอให้มันพอดีนะคะ ถ้าเกิดว่ามันไม่พอดีไม่แนบก็สามารถที่จะไปเหลาทำให้มันพอดีกันได้นะคะ แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นยังไงต่อคะ
อย่างนั้นก็พันเลยนะครับ เทปนะครับเทปใสนะครับที่เป็นเทปพลาสติกนะครับที่ใช้ในการ ทาบกิ่งต่อ เสียบยอดนะครับเอามาพันนะครับพันให้แน่นนะฮะ
ตามร้านเกษตรทั่วไปมีขายนะคะ
ครับมีขายนะฮะ
แล้วหลังจากพันนี้ทิ้งไว้ประมาณกี่วันถึงจะแกะได้คะ
ประมาณ 2-3 สัปดาห์นะครับ ดูก่อนนะฮะถ้าแผลติดดีก็แกะออกเลยนะฮะ แต่ถ้าเกิดยังไม่ติดก็ปล่อยไปทิ้งไว้นะครับเดือนหนึ่งก็ได้ไม่เป็นไรนะฮะ แล้วก็สังเกตดูเรื่อยๆนะครับว่าถ้าเราจับนะฮะบีบดูนะฮะถ้ามันยังแข็งอยู่แสดงว่าเปอร์เซ็นต์การติดจะเยอะนะครับแต่ถ้าเกิด บีบเข้าไปปั๊บปีบๆนะฮะแสดงว่าการ เสียบยอดครั้งนั้นไม่ประสบความสำเร็จนะฮะยอดเน่า
เพราะว่าช่วงนี้นี่ฝนตกเกือบแทบทุกวันเลยนะคะ ก็มีโอกาสที่จะทำให้ยอดเน่าได้นะคะ แต่พอดีว่าเราว่างวันนี้นะคะ ก็เลยมาทำการเสียบยอด แต่ส่วนใหญ่ที่เราทำการเสียบยอดก็มีเน่าบ้างนะคะ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ของการติดจะสูงกว่านะคะ เท่าที่ทำมาเปอร์เซ็นต์การติดกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ประมาณสัก
น่าจะ
80% ฮะ
โอเค เราก็เลือกยอดดอกสีสวยๆหรือสีที่เราชอบนะคะ
นะฮะ ที่เราชอบ
มาทำการเสียบยอดนะคะ ก็จะได้ชวนชมในหนึ่งต้นที่มีหลากหลายสีหลากหลายดอกหลากหลายแบบนะคะ อันนี้ก็เสร็จไปแล้วหนึ่งวิธีนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการเสียบยอดแบบเหลาลิ่มใช่ไหมคะ เป็นลิ่มใช่ไหมคะ
เป็นลิ่มฮะลิ่ม นะครับอันนี้ลิ่มคว่ำนะครับ นะครับ ครั้งที่แล้วนี่ทำเล่นๆนะครับ ลิ่มหงายนะครับลิ่มหงายติดนะครับ เสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นถ้าในช่วงหน้าร้อนนะครับหน้าร้อน จะมีปัญหาก็คือแดด นะครับที่มันทำให้ตัวที่เราเสียบไว้มันคายน้ำนะครับ ก็ใช้ กระดาษนะฮะ ห่อไว้นะฮะ ห่อไว้ก่อน นะครับ แล้วก็ เอาถุงพลาสติกนะครับครอบ
ช่วงนี้คือทั้งร้อนทั้งฝนแบบนี้มันจะไม่ทำให้ยอดเน่าใช่ไหมคะ
ครับ อ๋อไม่ฮะช่วงนี้มันจะช่วยหนึ่งคือลดการคายน้ำฮะเป็นการควบแน่น นะฮะ หนึ่งคือวิธีการนี้ก็คือช่วยป้องกันนะครับไม่ให้มันเปียกฝนนะครับ ถ้าโดนฝนสาดนะครับน้ำเข้าตรงที่เรา เสียบยอดนะครับมันโอกาสที่จะเน่าสูง นะครับก็ ให้สนิท เอาไว้ก่อนนะครับ อันอาทิตย์หนึ่งนะครับค่อยเปิดออกนะครับ
ค่อยเปิดถุงกับกระดาษออกใช่ไหมคะแต่ส่วนตัวเทปนั้นคือเก็บไว้ประมาณ
เปิดถุงกับกระดาษออก ตัวเทปก็ยัง
2-4 สัปดาห์ก็แล้วแต่ช่วง
ครับ แล้วแต่นะครับแล้วแต่ช่วงนะครับ อันนี้คือเสร็จไปหนึ่งยอดนะครับก็จะทำเป็นแฟนซีนะฮะเดี๋ยว เราก็จะทำทั้งหมดนะฮะทั้ง3ยอดนะครับนะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะยกโขดขึ้นนะครับเพราะว่าโขดนี้ฮะเห็นไหมฮะกำลังสวย
อ๋อมันอยู่ข้างในเดี๋ยวเราก็จะมาทำคลิปยกโขดให้ดูอีกซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ทำการตัดแต่งรากเปลี่ยนกระถางให้ดูไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ
นะฮะ อยู่ข้างใน ยกโขดขึ้นอีก
แต่เดี๋ยวนี้เราจะมาทำการตัดแต่งยกโขด ซึ่งเดี๋ยวจะทำในคลิปต่อไปนะคะ นี่ก็จะเป็นรีวิวให้ดูจากการเสียบยอดจากครั้งคลิปคราวที่แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเสียบ ข้างนะคะ เห็นไหมคะ แผลแนบสนิทดีแล้ว แล้วก็ ตัว ดอกนะคะ นี่ ออกดอกแล้วก็แตกยอดใหม่แล้วเรียบร้อยนะคะ ส่วนกิ่งนี้ก็จะเป็นอีกกิ่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น เป็น เสียบแบบ รูปดิ้มนะคะ เหมือนที่ในคลิป สาธิตไปตะกี้นี้นะคะ ดีก็ลองไม่โฟกัสมองเห็นกันไม่เอ่ย นี่นะคะ อันนี้ก็ แตกยอดใหม่แล้วก็ออกดอกแล้วเช่นกันนะคะ สำหรับวันนี้จรัสสุดา channel ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ